พี่น้อง วันนี้มื้อนี้สิพามาเบิ่งผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับผม นี่ ซึ่งผมซื้อมานานมากแล้วครับ ซื้อมาเก็บไว้ในบ้าน นานแล้ว ผมคิดจะกำจัดปลวก แต่พอดีผมซื้อมานานจนผมเอาไปไว้ในเนี่ยในบ้าน ดูปลวกกับปลวก คิดจะเอามา มากำจัดปลวก แต่ดูปลวกมันกินกล่องไปแล้ว ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดใช้งานเลย ซื้อมาไว้นานจัดครับ ยังยังไม่พร้อม ผมยังไม่พร้อมไง ยังไม่พร้อมอะไร ยังบ่พร้อมสิลงมือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทีละพี่น้อง บัดนี้เบิ่งมันเล่นงานบ้านผม เห็นบ่คักบ่บ้านผมคักบ่นี่เด่นซื้อมาไว้บ่บ่ได้ใช้จักเทื่อจนปลวกเข้าไปจัดการคันมันมันกินได้มันกินได้เลยครับนี่มันไม่กินได้โอ้บ้านผมนี่คักครับผมอยู่เทิงมายกบ้านมายกไอ้อยู่เทิงโพนปลวกครับนี่ครับอ่า Ant Killer Ant Killer ซื้อมาไว้โดนจนปลวกเข้าไปจัดการนี่ครับเบิ่งมันมาจัดการนี่ผมจะเอาไปจัดการมันคืนสิเป็นจั่งใดมันสิได้ผลบ่คักขนาดครับเพราะว่าผมผมมายกบ้านอยู่เทิงโพนปลวกครับนี่มีแต่ปลวกครับมีแต่มีแต่โพนปลวกทั้งทั้งใต้รถทั้งใต้หยังมีแต่ปลวกครับขึ้นไปพู้นล่ะครับกินไม้กินหยังผุผุหมดเสาเสาบ่นี่ขนาดเอาปูนเทไว้แล้วเดะขนาดเอาปูนเทไว้แล้วมันก็ยังกินอ้อมจนเสากิ่วโดยเฉพาะตัวนี้เสานี้ครับเจาะจนเป็นรูครับนี่นี่เจาะจนเป็นรูไปเลยจนคันแม่นโยกแรงๆนี่หักได้เลยครับโยกแรงนี่หักได้เลยพี่น้องผมก็เลยจำเป็นต้องอย่าว่าใจไม้ใส่ละกรรมเถอะเนาะมันมันเป็นการที่มันทำลายบ้านเรือนเราเนาะผู้ลางคนมันก็จนจัดการไปหมดแล้วแต่ผมผมคิดว่าน่าจะอยู่กันได้นะเอาไปเอามามันมันอยู่อยู่ยากเดะพี่น้องเบิ่งเด้เบิ่งนี่ผมบ่ได้ใช้เสาปูนของเขา <coughs> ผมเอาเสาไม้มาแล้วก็ผมเอาเอาปูนเอาปูนขุดอ้อมๆแล้วก็เอาปูนผสมหินเทกอกเข้าไปในในเสาหลุมนี่แต่ก็บ่ไหวครับบ่อยู่บ่อยู่มันก็บ่อยู่ปลวกเบิ่งปลวกครับเขาไปเจาะกินเป็นเป็นรูคือเก่าครับเขาเสานี่สิขาดแล้วเดะครับเหลืออยู่หน่อยเดียวสิขาดแล้วคือว่าคันโยกแรงๆนี่หักเลยหักเลยแท้ๆนี่มันกินขึ้นไปจนมันกินขึ้นไปจนกิ่วจนเทิงๆหมดแล้วมีแต่ปลวกครับในคานในหยังบ่มีแต่ปลวกเดะซึ่งผมก็บ่มีงบประมาณหลายดอกผมก็ใช้ไม้ยูคาเนาะประหยัดงบประมาณใช้ไม้ยูคาบัดนี้เนี่ยมันกินตั้งแต่พื้นตั้งแต่พื้นขึ้นไปจนไปอยู่เทิงหลังคาพู้นครับไปอยู่เทิงหลังคานั่นมันกินจนผุหมดเลยเดะครับผุเลยเดะไอ้คันแม่นเราโยกๆนี่มันสามารถหักได้เลยเดะผมก็เลยจำจำเป็นต้อง ต้องลองกำจัดมันออกนะครับบ่กำจัดออกบ่ได้ครับ อันนี้ครับเริ่มเลยเด้ครับนี่ผมเคลียร์อยู่บางหันเคลียร์อยู่ก็มีตัวปลวกอยู่นี่นี่ครับมีตัวปลวกอยู่นี่นี่ นี่เห็นบ่มันเริ่มกินจนเนี่ย มันเริ่มกินจนเสาเริ่มกิ่วแล้ว เนี่ย มันอยู่ในนี่ครับมันแล่นเข้าไปในนี่แล้ว เนี่ยผมจะต้องจัดการมันออกเอาเอามาหยอด พาไปเบิ่งตัวบุญไปตัวบุญแห่งคักเลย วิดีโอผมสิยาวจักหน่อยเด้อ นี่เห็นบ่มันขึ้นมาตั้งแต่ อยู่ทางนี้มันไต่ขึ้นไปพี่ไปกินพุ่นผมแกะออก นี่นี่ก็มีแต่ปลวกเลยนี่ เข้าไปนี่มีหดเมี่ยง มีเมี่ยงมีไอ้เมี่ยงเป็นปีกเลยเห็นบ่ตัวปลวกเห็นบ่ ผมขุดใหม่ๆผมเจาะใหม่ๆงั้นตัวปลวกแล่นแซวเลย นี่ก็สังเกตสังเกตครับดีๆสิเห็นนี่ ปลวกนี่ครับปลวกเนี่ยนะ แล้วก็เทิงล่างนี่ นี่ผมเจาะมันหันมัน มันเข้าหูหมด นี่สังเกตเบิ่งดีๆบ่เห็นบ่ มีแต่ตัวปลวกเลยครับ นี่ แล่นแซวอยู่ครับเพราะฉะนั้น ผมจะต้องเทกองลงไปในหูนี่ นี่ทุกพี่ นี่ครับ ปลวกข้างในครับปลวก เสาผมนี่ก็คือสิกิ่วอยู่ข้างล่างนั่นแหละเสานี่เอาซ้ำนี้เด้อ ตรงนี้เด้อเดี๋ยวสิลองเอามา จัดการมันเบิ่งเด้อ เอาเฉพาะจุดใหญ่ๆก่อนครับจุด จุดน้อยๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน จุดใหญ่ๆก่อนเนาะ เขาบ่ให้ผสมอิหยังเขาว่าเทเลย เทเลยบ่ให้ผสมอิหยังผมก็ บ่ได้ใส่ถุงมงถุงมือนำนี่ พยายามบ่ให้ถือครับคันถือก็สิล้างออกเด้อถือผมก็สิล้างน้ำออกเด้อแต่ว่าคันใส่อีหลีก็แนะนำให้ใส่ถุงมือยางเด้อ ใส่ถุงมือยางเด้ออย่าเฮ็ดคือผมเด้อ เพราะว่าผม อ่า เอาจักหน่อยก็ได้เอา อืมจักหน่อยก็ได้เอา มีหยัง วิดีโอมันสิยาวขี้คร้านหยุดวิดีโอขี้คร้านไปหานะ ออกได้บ่ โอ้ออกยากอยู่ครับ อืมออกแล้ว ติดหน่อยนึงบ่เป็นหยังเดี๋ยวล้างเอาเดี๋ยวล้างมือเอา เดี๋ยวล้างมือเอาวางไว้ก่อน นี่ครับน้ำมัน ผมสิจัดการเลยเด้อว่าลักษณะนี้มันสิเป็นจั่งใด เทเลย นี่ครับ เทเข้าไปครับ เบิ่งว่าอาการมันสิเป็นจั่งใด แต่ว่ามันสิเขาว่ามันสิติดเชื้อกันตายหมดว่าซั่น มันสิตุยมันสิตุยหมด คันบ่จัดการก็บ่ได้ครับเสาบ้านเรือนผม ลมพัดมาแต่ละเทื่อนี่กล้วยโยกเยกโยกเยกครับผม เทิงนี่เฮ็ดจั่งใดเทิง คันสิเอาหยังมาฉีดก็บ่มีแนวใส่ ลาดมาเทิงเทิงพี้บ่ อืม เอา เอาแบบง่ายๆเลย ส่ำนี้ก่อนครับส่ำนี้ก่อน พี่น้องวิดีโอมันยาวแล้ว เดี๋ยวค่อยติดตามประสิทธิภาพครับ